สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะนำเสนอ ความคิดเห็นของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเขาออกมาต่อต้านออกมาพูดถึงกลุ่มคนที่ทำเดรัจฉานวิชาสายมูต่างๆที่ออกมาด่าอาจารย์เบียร์นะครับ ที่อาจารย์เบียร์ได้นำคำสอนของ องค์สมเด็จ สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ออกมาพูดบอกกล่าวแก่ชาวบ้านให้ได้รู้นะครับให้ได้ตื่นรู้ตื่นธรรม ด้วยภาษาไทยนะครับที่ฟังเข้าใจง่าย นะครับ เขาฟังแล้วเขาเข้าใจ ทำให้เขาตื่นรู้ตื่นธรรมนะครับ เขาก็บอกว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเขาก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนธรรมะ แบบที่อาจารย์เบียร์ได้สอนเลยนะครับส่วนใหญ่ พวกสายมูหรือว่าพระธรรมเดรัจฉานวิชาตามวัดต่างๆนี้หาได้ฟังยากจริงๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ จะไปทำบุญที่วัดจะเน้นการทำบุญนะครับแล้วก็สวดภาษาบาลีเนาะซึ่ง บรรดาชาวบ้านต่างๆฟังแล้วเขาไม่เข้าใจนะครับ เข้าไม่ถึงธรรมะที่สอนเลยนะครับ พอได้ยินได้ฟัง คำสอน ของอาจารย์เบียร์ที่นำคำสอนของ พระพุทธเจ้าออกมาบอกกล่าว พูดถึงความจริงต่างๆนะครับ ได้นำ พระไตรปิฎกเนาะคำสอนในพระไตรปิฎกนะครับเอามาพูดมาบอกกล่าวให้ชาวบ้านเขาจึงได้รู้เขา จึงได้ซึมซับนะครับ แต่ว่ามีพวกสายมูพวกพระที่ทำเดรัจฉานวิชาต่างๆนี้ออกมา ใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์เบียร์ออกมาด่าทอสารพัดเลยนะครับ ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ให้กับประชาชนเลยนะครับกลุ่มคนทำสายมูต่างๆนี่พระ ทำเดรัจฉานวิชานี้มันผิดวินัยสงฆ์นะครับ ซึ่งพระไม่สามารถที่จะทำได้นะครับมันเป็นของศาสนาอื่นเป็นของฆราวาสนะครับถ้าพระจะทำเดรัจฉานวิชาก็ต้องสึกจากการเป็นพระก่อนนะครับถึงทำได้ครับเราไปฟังคลิปนี้นะครับของชาวบ้านกันเนาะ
ผมเห็นคลิปหลายคลิปแล้วล่ะ คนที่ออกมา ด่าอาจารย์เบียร์ต่อต้านอาจารย์เบียร์ คือเขามีแต่ด่าเนี่ยนะ แต่ว่าเขาบ่สามารถอธิบายหลักธรรมให้ฟังได้ บ่สามารถว่าเขาเว้าผิดตรงใด แล้วก็ คำสั่งสอนเป็นจั่งใดเขาบ่สามารถอธิบายให้คนเข้าใจได้นอกจากว่าคำด่า แล้วก็ผู้ใดเชื่อก็ถือว่ากลายเป็นคนโง่ ถ้าเชื่ออาจารย์เบียร์ ผมเองฮะ เชื่ออาจารย์เบียร์ครับ เพราะว่าผมอยู่มาจนเฒ่าเนี่ยผมฟังธรรมผมก็บ่เข้าใจ แต่พออาจารย์เบียร์ออกมาเว้าเนี่ยเข้าใจมากขึ้น และผมนี่มีแนวคิดเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ผมนี่เป็นคนพุทธโดยแท้โดยกำเนิดในบัตรประชาชนกับคนพุทธ ไปสมัครงานไสก็กรอกว่านับถือศาสนาพุทธและบ้านใกล้วัดมาตลอด ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนี่ยเห็นพระโลด แต่ว่าบ่เข้าใจในธรรมะเท่าใด บ้านใกล้วัดเนี่ย จนว่าสวดได้คือพระเพราะมันได้ยินซุมื้อแต่บ่เข้าใจในเรื่องของธรรมะ พออาจารย์เบียร์ออกมาเว้า มันก็เฮ็ดให้กลุ่มคนที่หากินกับเครื่องรางของขลัง เคยได้เงินบริจาคเคยขายได้กับเสียผลประโยชน์เหล่านี้ไป แล้วคนก็ติดตามอาจารย์เบียร์มากขึ้นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เขาเข้าใจในเรื่องของธรรมะมากขึ้น แต่ว่าคนรุ่นเก่า เป็นมาจักปีแล้วจนว่าเฒ่า คือสอนบ่ให้คนเข้าใจ ซ้ำบ่นำพระบางองค์บางรูปก็บ่น่าเคารพนับถือจังที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันนี้อดีตก็คือกัน เพราะอาจารย์เบียร์ออกมาเว้าชี้แจงแถลงไขให้คนตื่น มาเอาธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ ไปปฏิบัติ แต่กลับกลายคนที่ออกมานี่มาด่าทอผมก็เลยมองว่า ไอ้คนบ่เชื่อก็บ่เชื่อไป ไอ้คนเชื่อก็เชื่อไป เรื่องหมู่นี้มันเป็นเรื่องของไผของมัน บ่สมควรที่สิออกมาโจมตีกันเจ้าเชื่อถือในเรื่องของเจ้าเชื่อเจ้าก็นับถือไป ไอ้ผู้ที่เชื่อถือของอาจารย์เบียร์ก็นับถือไป แล้วสิมาว่ากันเฮ็ดหยัง ศาสตร์บ่ได้ส่งข้าวส่งน้ำให้กันบ่มีบุญคุณต่อกันนะ โอ้ย จักสิว่าจังใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ